สรุปเป็นไปตามคาด ต้นเหตุแห่งการปรับเปลี่ยนสคริปต์เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือสาวน้อยวงสองเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เป็นกระแสเป็นประเด็นกันมา 2-3 มื้อที่ผ่านมานะครับ มื้อนี้ได้ทราบต้นสายปลายเหตุแล้วว่าเกิดจากอิหยังนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และนะครับพี่น้องครับ FC ของสาวน้อยวงสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับ พี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ บ่ว่าสิเป็นการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ หรือแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ พี่น้องอย่าลืมติดตามนะครับ มาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ หลังจากที่เป็นประเด็นมา 2-3 มื้อนะครับ เกี่ยวกับการปรับสคริปต์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มโจได้โพสต์ถึงว่าถ้าปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีมันก็โอเค แต่สิ่งดีๆที่มันมีดีอยู่แล้วควรจะคงไว้ แต่ผมก็ยังบ่เข้าใจคือกันว่านะครับ ที่ลงท้ายด้วยปรับเปลี่ยนโดยที่บ่ถามผมโจ ยมนินทร์ มันเกี่ยวหยังกับโพสต์นี้พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ หลังจากที่ประชุมเสร็จนะครับพี่น้องครับ กลางดึกเลยก็ว่าได้นะครับ หนุ่มโจเพิ่นก็ได้มาโพสต์เฟซบุ๊กแบบรัวๆเลยพี่น้องครับ สามสี่ข้อความเลยทีเดียวพี่น้องครับ มาฟังข้อความแรกก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าจังซี่ครับพี่น้องครับ พ่อบ่เคยปิดกั้นดับฝันไผ พ่อฮักทุกคน เดี๋ยววันที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม สิ่งดีงามจะเป็นตัวจัดสรรเอง ขอให้ทุกคนสร้างตัวตนพัฒนาตัวเอง วันข้างหน้าจะเป็นของหนู สู้นะเด็กๆทุกคน เพิ่นว่าพี่น้องครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย พ่อขอเป็นกำลังใจ ส่งพลังเติมฝันให้ทุกคน สู้นะ เพิ่นว่าพี่น้องครับ หลังจากนั้นพี่น้องครับ กลับมาโพสต์ถึงเกี่ยวกับประเด็น ที่ปรับเปลี่ยนสคริปต์ไว้แบบนี้พี่น้องครับ จะบ่ให้ผมปรับสคริปต์ได้จังใด สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงคอนเสิร์ตเล่นทั้งคืนรวมแค่ 26 เพลง ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์ช่วงคอนเสิร์ตเล่น 40 เพลงพะนะ มันโหดไป เยอะไป ตอนนี้จบแล้วนะ ปรับแล้ว ถืกใจไผแน่ บ่ถืกใจไผอาจจะมีบ้าง แต่ภาพรวมของวงบ่มีอ่อม บอกเลยแซ่บคัก เริ่มมื้ออื่น และ กทม. เจอกัน จบนะ เรื่องการปรับสคริปต์ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องครับ หลังจากนั้นก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะครับ แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจหนุ่มโจนะครับ แล้วก็มีการกดใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ หลังจากนั้นต่อมาพี่น้องครับ หนุ่มโจนะครับ โพสต์ ขอความร่วมมือจาก FC นะครับ ไว้แบบนี้พี่น้องครับ ศิลปินลูกเต้าน่ารักทุกคน อย่าต่อว่าศิลปินในทางลบๆ เลยนะครับ สงสารเด็กๆ เขามาเดินตามหาฝัน ช่วยครอบครัวเลี้ยงชีพทำมาหากิน ผมยังการันตีลูกๆ น่ารักทุกคน เพิ่นว่าพี่น้องครับ บ่พอพี่น้องครับ ยังมีอีกครับพี่น้องครับ หนุ่มโจนะครับ ก่อนสินอนนะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้พี่น้องครับ หลังประชุมมื้อนี้ ผมได้เห็นแววตาลูกๆ ทุกคนอย่างชัดเจน ว่ามีความสุข มีความอบอุ่น สามัคคี สดชื่น พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันกับครอบครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา เพิ่นว่าพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นข้อมูลข้อความทั้งหมดที่หนุ่มโจเพิ่นได้โพสต์เฟซบุ๊กไว้เมื่อคืนนี้นะครับ พี่น้องครับ รัวๆ เลย สี่ข้อความด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใด รู้สึกจังใดนะครับ พี่น้องครับ ลองแสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่หลายๆ คนทุกคนโยงไปนะครับ และบ้านฮักต่างๆ นานานะครับ มาต่อว่าจังซั่นจังซี่นะครับ กับศิลปินนะครับ อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ พี่น้องครับ หรือมันเป็นแค่คอนเทนต์ คือเขาว่าพี่น้องครับ เฉพาะคอนเทนต์อีหลีบ่ครับพี่น้องครับ แต่นะครับ ผมก็ยังมีคำว่าแต่อยู่นะพี่น้องนะ อันนี้ในมุมมองของผมเองนะ แอดมินคนมักหมอลำนะครับ พี่น้องครับ ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มโจเพิ่นได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้นะครับ ปรับเปลี่ยนสคริปต์โดยนะครับ ผมต้องพูดแบบนี้เพราะข้อความมันมีอยู่นะครับว่าบ่ได้บอกบอสโจ ปรับเปลี่ยนเองโดยบ่ได้บอกบอสโจ เพิ่นว่าพี่น้องครับแบบนี้ แต่มื้อนี้เพิ่นมาบอกว่านะครับ เพิ่นมาปรับเองเพราะนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่มีช่วงคอนเสิร์ตนี่ครับพี่น้องครับ 40 เพลงมันหลายโพดพี่น้องครับ แต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นี่แค่ 26 เพลงช่วงคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับความเหมาะสมของวงนะครับ เพื่อเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับ แต่ก็การันตีความม่วนคือเก่าเพิ่นว่านะครับ บ่มีอ่อมแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคักเพิ่นว่าพี่น้องครับ เอ้า ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดเนาะ ลองแสดงความคิดเห็นมาเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ยังยืนยันคือเก่าว่านะครับ ผมนะครับบ่ได้เป็นกลางเนาะพี่น้อง ช่องของผมบ่ได้เป็นกลางนะครับ บางคนก็บอกว่าผมเป็นสื่อต้องให้ผมเป็นกลาง ผมต้องกราบขออภัยเนาะพี่น้อง พ่อแม่บางคนก็ยังฮักลูกบ่เสมอกันนะครับ ผมก็เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องครับ ศิลปินมันมีแค่หนึ่งคนในดวงใจของเราเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับ สิให้ผมไปฮักคนนั้นส่ำคนนี้มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ แต่ในครั้งนี้หนุ่มโจเพิ่นออกมาพูดแบบนี้ ผมก็ต้องตัดสินใจและยอมรับนะครับ ในการตัดสินใจของเพิ่นนะครับ และน้อมรับทุกคำนะครับ ที่เพิ่นได้โพสต์ออกมา ได้เพิ่นได้กล่าวออกมา ในเมื่อผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่เฮาเป็น FC อยู่นะครับ ได้พูดแบบนี้แล้ว ร่วมกันตัดสินใจแล้วนะครับ ว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์นะครับ เฮาก็น้อมรับไปแบบนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่านะครับ หลายคนก็ยังติดใจอยู่นะครับ เซาติดใจซะครับ ละแล้วเฮาก็ไปหาตามฝันคนที่เฮาฮักดีกว่านะครับ ไปรอร่วมเชียร์นะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งในวันที่ 28 นี้ จะเป็นแค่คำคุยหรือเปล่านะครับ 1 วัน 3 ล้านวิว มีคนถ่ายเหยียบอยู่นะครับ พี่น้องครับ คุยไว้แบบนี้ เดี๋ยวไปชมในคลิปหน้านะครับ เรื่องนี้นะครับ เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายมากมายไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้องครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถืกบ่ควรบ่สุภาพนะครับ หรือบ่ถืกใจไผต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ผมบ่มีเจตนาบ่ดีนะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนทุกๆคนครับ
คนเรานะคะมันก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ เราอย่าไปใส่ใจเลยค่ะ จงโฟกัสคนที่เขารักเราเท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่มีอคติก็ปล่อยเขาไป อคตินะคะคือสิ่งที่คนโง่ใช้แทนเหตุผลนะคะ เราจงเป็นตัวเราให้มากที่สุดค่ะที่รักขา คนเรานะคะมันก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ เราอย่าไปใส่ใจเลยค่ะ จงโฟกัสคนที่เขารักเราเท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่มีอคติก็ปล่อยเขาไป อคตินะคะคือสิ่งที่คนโง่ใช้แทนเหตุผลนะคะ เราจงเป็นตัวเราให้มากที่สุดค่ะที่รักขา